คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดีเลขเด็ดนะครับ ก็วันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสนะครับที่ 11 มีนาคม 2564 ส่วนช่วงค่ำๆของวันนี้ก็จะเป็นคิวของหวยลาวพัฒนานะครับ งวดที่แล้วเราพลาดไปนะครับ ส่วนงวดนี้ก็ว่ากันใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับคลิปนี้เป็น คลิปที่อัปเดตนะครับอัปเดตก็เดี๋ยวเราจะมี เลขเด็ดนะครับมาให้ทั้ง ตัว 2 ตัวบนนะครับ2ตัวล่างนะครับแล้วก็3ตัวแล้วก็4ตัวนะครับท่านชอบเลขไหนก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับหวยเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็ฝากช่องด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามีเลขเด็ดมีคลิปใหม่ๆออกมาท่านก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับ สำหรับ หวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 11 มีนา 2564 นะครับ วันพฤหัสนะครับวันดีนะครับหวังว่า FC แฟนเพจแฟนคลับทุกท่านนะครับจะโชคดีนะครับ ได้ถูกรางวัลกันทุกคนนะครับ ก็เลข2ตัวบนนะครับก็05 25 35 08 07 23แล้วก็17นะครับ ส่วน2ตัวล่างนะครับ01 14 16 18 02 22 24 26แล้วก็27นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกลับด้วยนะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถ้าใครชอบก็สามารถนำไปได้เลยนะครับก็นำไปใช้ได้นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ023นะครับ723 728 370 093 96 658 735 847 827 997 นะครับ แล้วก็ 4 ตัวนะครับ 3085 3052 3518 8280 8370 8723 นะครับ ก็เลขเด็ดนะครับ เผื่อ บางตัวนะครับ อาจจะเข้า 4 ตัวตรงก็ได้นะครับ หรือ 3 ตัวตรงก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ซื้อแต่น้อยนะครับ เรา เล่นหวยเพื่อความสนุกสนานนะครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อย่าไปซื้อเยอะครับ ก็ ถูกมาก็เป็นกำไรของชีวิตนะครับ ถ้าผิดมาก็จะได้ไม่ต้องเครียดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็นำเลขเด็ดมาอัปเดตให้นะครับ ก็คงไม่ได้มีสูตรมีอะไรมานะครับ ส่วนคลิปถัดๆไปก็เดี๋ยวเราก็จะมีมาให้อีกนะครับ เรื่อยๆ แล้วก็ใครที่อยากจะดูสูตรนะครับ2ตัวบนนะครับ ที่ผมทำไว้ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่ผ่านมาได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เลขมีโดนใจกันบ้างหรือเปล่านะครับ อย่าลืมนะครับ เลขที่เราให้เนี่ยนะครับ ก็เป็นเพียงแค่ การคาดการณ์นะครับ การคาดการณ์ไม่ได้หมายความว่ามันจะ 100% นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านเนี่ยนะครับนำไปใช้เนี่ยก็ใช้อย่างมีวิจารณญาณนะครับ มีสตินะครับ ไม่ใช่ว่าที่ผมให้เนี่ยมันจะ 100% นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของท่านด้วยนะครับ ผมให้มาเนี่ยในนี้เนี่ยครับ บางท่านหยิบไปตัวเดียวอาจจะถูกก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สูตร 25 ประตูบนนะครับ ก็ลองกลับไปดูกันดูนะครับ เพราะว่าก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ ก็มีงวดที่แล้วนะครับ ที่เข้าเป็นตัวกลับนะครับ ส่วนงวดก่อนๆก็จะเข้าเป็นตัวตรงเลยนะครับสำหรับสูตร 25 ประตูนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีแค่ตัวเลขนะครับมาให้นะครับ เป็นตัวเลขเด็ดๆนะครับ ที่ผมคาดการไว้นะครับ แล้วก็ ขวนขวายหามาให้ FC ทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าจะโชคดีกันทุกคนในวันพฤหัสที่ 11 มีนา 2564 นี้นะครับสำหรับหวยลาวนะครับ พัฒนาช่วงค่ำๆนี้นะครับ สำหรับใครที่จะคอมเมนต์นะครับ หรือชอบเลขไหนยังไงนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่างวดนี้ท่านคิดว่าเลขอะไรจะออกนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับ เราอยู่กันแบบ พี่ๆน้องๆนะครับ ผิดพลาด ประการใดก็ให้อภัยกันด้วยนะครับ สำหรับคนที่ถูกคนที่โชคดีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทำบุญนะครับ กุศลสร้างบุญกุศลไว้นะครับ แล้วก็ เพื่อให้ บุญกุศลนะครับ ได้หนุนนำท่านให้ถูกหวยบ่อยๆนะครับ อาจจะถูกทุกงวดเลยนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับหวยลาว ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้นะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปถัดๆไปท่านก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่องสวัสดีเลขเด็ดนะครับ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ